สวัสดีค่ะแม่จงค่ะ
สวัสดีครับแม่จงครับสวัสดีครับ
ค่ะมื้อนี้ช่องสาวหนิงพารวย
ท่องพูน Channel ครับ
ค่ะมาติดตามแนวทางตัวเลขความฝันกับแม่จงเนาะค่ะ
ครับ
ในงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดไปฝากท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ครับ
เพราะว่างวดที่ผ่านมาค่ะท่านผู้ชมงวดวันที่สิบหกพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเลขแม่จงเข่าค่ะท่านผู้ชมเป็นคลิปสุดท้ายโค้งสุดท้ายเนาะค่ะของงวดวันที่ สิบหกพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะ
ครับ
เพิ่นฝันว่าผีเอื้อยเพิ่นมาบอกเลขเนาะค่ะมาหาล่ะก็บอกเลขเพิ่นว่าเลขตัวนั้นก็คือยกขึ้นโชว์เนี่ยค่ะคุณแม่
ครับ เก้าศูนย์เจ็ดเก้าศูนย์เจ็ดนะครับเนาะเปิดไหมาเก้าศูนย์เจ็ด
ค่ะ
เก้าจังๆครับท่านผู้ชม
ศูนย์เก้าเจ็ดเนาะค่ะ
ครับ
ถ้าผู้ใดตัดเอาก็สิได้ค่ะท่านผู้ชม
ศูนย์เก้าเจ็ดศูนย์เก้าเจ็ดครับผม
ตัดแล้วก็กลับนำเนาะค่ะ
ครับ คุณแม่ครับ
ก็ถือว่าเลขของคุณแม่เข้าค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ แล้วงวดนี้คุณแม่เพิ่นว่าเพิ่นฝันดีอีกแล้วว่าซั่นฝันจังไดคุณแม่
ฝันว่าไปเที่ยวงาน ไปเที่ยวงานบัดนี้ก็มีการมีงานแบบเขาเจ้าจัดงานเนาะ ก็เลยไปย่างไปก็ไปเห็นพอดีเห็นช้างแม่กับลูกเพิ่นน่ะย่างมา
ค่ะ
บัดนี้แม่กับลูกช้างน่ะเพิ่นย่างมาเอ้า คือเห็นช้างอีกแล้วน้อบาดนี้มันสิมีโชคอีกแล้วบ่วะ
ครับ
อืม
บัดนี้เห็นแนมไปทางข้างเพิ่นแล้วเห็นเลขเพิ่นอยู่ข้างเพิ่นตกแม่เพิ่นนั่น
ค่ะ
ห้าเจ็ดเก้า
ห้าเจ็ดเก้า
แม่นห้าเจ็ดเก้าบาดนี้ลูกเพิ่นก็มีอีกหลายติดอยู่ทั้งทางหน้าเด้ตัวผู้ลูกเพิ่นนั่น
อืม
ค่ะ
เขาเขียนใส่ทางหน้าให้ เก้าสองห้า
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 แม่น
อืม
เก้าสองห้า
ครับ
จังว่าห้วยบ่แม่นเพิ่นสิมาให้โชคอีกบ่บ่เห็นบ่ได้ฝันเห็นช้างโดนน่ะเดะฮอดแต่ฝันเห็นอีกนี่ล่ะ
ครับ
อืม
จังว่าโอ้ยคันถามแม่นๆขอให้แม่นแหน่แม่ให้ เอฟ ซี เพิ่นได้มีโชคมีหมานนำ จังว่าอั่นก็เลยเว้าให้เพิ่นฟังหาเพิ่นมักเนาะหาเพิ่นบ่มักก็แล้วแต่เพิ่น
ค่ะ ในงานนี่เป็นงานหยังคุณแม่
จักเขาเจ้าจัดงานอิหยังแบบยิ่งใหญ่คนก็หลายหลายช้างเพิ่นก็ย่างออกมาบัดนี้ ออกมาก็เลยเหลียวเบิ่งบัดเห็นเลขอยู่ในเพิ่นนั่นล่ะ
ค่ะสร้างนี่จักตู
ครับ
สองแม่ลูกเพิ่นนั่นล่ะ
สองตู แม่กับลูก
แม่น
อืมตัวใหญ่บ่ในความฝัน
ฮ้วยใหญ่หั้นแหล้วโตใหญ่แบบใหญ่เลยล่ะช้างใหญ่กับลูกลูกก็บ่ทันใหญ่ปานใดดอก
ค่ะ
ลูกนั่น
อืมย่างต่วมตามต่วมตามออกมาเลย
แม่นจังว่าจังว่าเราต้องฝันเห็นช้างอีกแต่เก่าฝันเห็นช้างนี่
แต่ฝันเห็น
อยากมีโชคอยู่เดะ
อืม
แต่ฝันเห็นสร้างนี่มีโศกมันเนาะคุณแม่เนาะ
แม่นแม่นฝันเห็นอีกแล้วโดนแล้วบ่ฝัน
ค่ะ
ครับ
อืม
เห็นนั่น ก็ฝันเห็นเพิ่นย่างเฮียงกันมันมาแม่กับลูกเพิ่น
ค่ะ
จังว่าก็บ่ได้ฝันยาวดอกฝันส่ำนี่ล่ะ
ฝันสั้น
ครับ
ฝันสั้นสั้น
ๆค่ะ
ตัวเลขที่คุณแม่เพิ่นให้มาก็มีห้าเจ็ดเก้ากับเก้าสองห้าเนาะครับเนาะเห็นอยู่
แม่น
ค่ะ
เห็นอยู่ที่ตัวสร้างเลยคุณแม่เพิ่นว่า
เห็นเทิงสองแม่ลูกเพิ่นนั่นล่ะ
ครับ อืม
ค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นแนวทางเนาะค่ะท่านผู้ชมเป็นแนวทางตัวเลขความฝันในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของแม่จงเฮาค่ะ
อยู่นี่ ครับ ครับ
ก็ขอให้ท่านผู้ชมมีโชคมีลาภรางวัลใหญ่กับแม่จงเบิดสุขูสุคนค่ะ
ครับ
เอาอยู่บ่เลขวิ่ง
ใน
อ่ะ
เอาอยู่ค่ะ
จัดมาคุณแม่
โอ้ เอาสอง
เลขวิ่งสอง
แม่น
สองตัวเดียวคุณแม่
สองตัวเดียวนี่ล่ะ
โอ้
อืม
เอาสองต้นโทนเบิ่ง
โอ้มั่นใจแห้งงวดนี่
อืม
มั่นใจว่าเออ
สองตัวเดียวมาทนๆเลยคุณแม่ว่า
เอาลองเบิ่งอะผู้เพิ่นมักฝ่ายวิ่งลองให้เพิ่น
ครับ
ค่ะ
ให้เพิ่นวิ่งตัวเดียวเบิ่งวิ่งนี่
ค่ะ
ครับสองตัวเดียว
ถ้าเพิ่นโศกเพิ่นหมานสองตัวก็ว่ามาแล้วบาดนี้สิเอาตัวเดียวลองเบิ่ง
ครับ
อืม มัน
ส่วนมากนี่คันถ้านี่เสียกไปบนหลายกว่า
ครับ
อืมแต่ว่ามั่นใจแห้งมันบ่สองนี่
อืม
แม่น
ครับ
อืมวิ่งเนาะค่ะ
มั่นใจ
ครับเรียกวิ่งคุณแม่
วิ่งบนล่าง บนล่าง
ให้วิ่งบนล่างไว้แต่ว่าคันให้ซื้อนี่ก็ให้เพิ่นจัดบนหลายกว่าล่างก็ได้
ครับ
อืม จับบนหลายกว่าล่างเนาะ
เพราะว่ามาเพราะว่าคุณแม่
แม่นแต่ว่าล่างนี่กันไว้
ค่ะ
ครับเพราะว่าคุณแม่เพิ่นมั่นใจบนสองนี่
ค่ะ
แม่น
ค่ะ
แต่ว่ากะติดล่างไว้นำเนี่ยจักหน่อยเนาะคุณแม่เนาะ
อืม
แม่น
ค่ะ
ครับสรุปตัวเลขของคุณแม่กะห้าเจ็ดเก้าเนาะเก้าสองห้า
แม่นเท่านี้
ค่ะ
เลขวิ่งสองครับผมตัวเดียว
ล่ะ
ค่ะ
เน้นๆครับ
ค่ะ เดี๋ยวจะสิมาตามคุณแม่ไปให้กับท่านผู้ชมทางบ้านได้รับชมรับฟังอีกเนาะคุณแม่เนาะ
ครับ
ค่ะโค้งสุดท้ายค่ะ ตัวนี้เป็นตอวีกตองวดค่ะ ค่ะก็ขอขอบคุณแม่จงหลายๆค่ะบ่แพงแนวทางบ่แพงตัวเลขค่ะ ขอบคุณค่ะคุณแม่ค่ะก็มาสรุปแนวทางตัวเลขความฝันในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของแม่จงค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณแม่จง
ในงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี่ค่ะแม่จงนี่เพิ่นฝันเห็นช้างเนาะค่ะสองตัวเพิ่นว่าตัวแม่กับตัวลูกเพิ่นว่าแม่กับลูกเป็นช้างสองตัวอยู่ในงานเพิ่นว่างานน่ะบ่ฮู้ว่างานหยังเพิ่นว่าเพิ่นไปเที่ยวงานเพิ่นว่าเห็นเลขในท้ายช้างเพิ่นว่าช้างตัวแม่นี่เห็นเลขห้าเจ็ดเก้าเพิ่นว่าค่ะส่วนลูกช้างนี่เห็นเลขเก้าสองห้าเนาะค่ะเป็นตัวเลขที่อยู่ท้ายช้างเพิ่นว่าตัวแม่นี่เห็นอยู่ท้ายเพิ่นว่าส่วนลูกนี่เห็นอยู่หัวเพิ่นว่าค่ะเห็นอยู่หัวช้างเนาะค่ะเขาเหมือนเขาประทับเลขไว้เนาะค่ะเขียนเลขไว้เพิ่นว่าค่ะแม่จงเพิ่นก็ได้แนวทางมาให้กับท่านผู้ชมทางบ้านค่ะแนวทางของเพิ่นก็คือห้าเจ็ดเก้า ห้าเจ็ดเก้าเนาะค่ะเป็นเลขที่เห็นบนท้ายช้างเนาะค่ะตัวแม่เนาะค่ะเป็นตัวแม่ตัวนี้ส่วนลูกนี่เก้าสองห้าเนาะค่ะเป็นเลขที่เห็นบนหัวช้างเนาะค่ะค่ะนี่ก็เป็นแนวทางของแม่จงค่ะในงวดนี้เนาะค่ะส่วนสองนี่เป็นเลขวิ่งเพิ่นว่าเพิ่นให้วิ่งสองเพิ่นว่าในงวดนี้มั่นใจสองเพิ่นว่างวดที่ผ่านมาเลขแม่จงเพิ่นเคยปล่อยแต่สองตัวเนาะค่ะแต่งวดนี้เพิ่นว่าเพิ่นปล่อย แค่ตัวเดียวเพิ่นว่าค่ะลองปล่อยตัวเดียวเบิ่งเพิ่นว่าค่ะเลขวิ่งก็คือสองค่ะค่ะนี่ก็เป็นแนวทางค่ะท่านผู้ชมเป็นแนวทางตัวเลขความฝันในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของแม่จงค่ะ ในงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี่ค่ะก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีโชคมีลาภได้รางวัลใหญ่กับแม่จงเบิดสุขุสุขคนค่ะค่ะสำหรับคลิปนี้สาวนิ้งก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปของสาวหนิงพารวยจงมีแต่ความสุขความเจริญสุขภาพร่างกายแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืนมีโชคมีลาภเฮงเฮงหมันหมันปังปังร่ำรวยร่ำรวยถูกรางวัลลอตเตอรี่เบิดสุขุสุขคนเด้อค่ะเด้อค่ะสุดท้ายนี้สาวนิ้งก็ขอฝากท่านผู้ชมกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับสาวหนิงพารวยได้หาคลิปดีๆตัวเลขเด็ดๆมาให้กับท่านผู้ชมทางบ้านได้รับชมรับฟังต่อไปค่ะขอบคุณค่ะ